สวัสดีครับจัมโบ้เล่นจันคือน้องผมเล่นวันคริสต์มาสอยู่ดีแล้วเจอ Evil
โอ้ยเหี้ยเขาตากูไอ้สัตว์
เจอ Evil Wave อะฮะ ดูดิข้างบนมันเป็นสีแดงมันเขียนว่า Evil Wave นะจัมโบ้พาไปดู Skibidi Toilet ที่ออกมาหน่อย
นี่ครับ สองตัวนี้นะครับ
มีอยู่สองตัวนะฮะ เป็น อ๋อ Teacher Toilet กับ Student Toilet เว้ย
ใช่แล้วเลือดเท่าไหร่
เข้าไปดูหน่อยสิจัมโบ้
เชียเลือดคนน้อย
เลือดเท่าไหร่
เลือดก็น้อยอยู่
Evil Wave จริงๆนะเนี่ย มาดูกันดีครับ น้องผมใช้แค่สามตัวนี้เองนะเนี่ย เฮ้ย โบฉันมองไม่ชัดเลย ฉันจะซูมสุดๆเลยนะนี่ จัมโบ้อยู่ประมาณนี้ฮะโอ้โหแสงหน้าจอแท็บเล็ตนะนี่มันแสบตาแล้วเกินแบบนี้ต้องใส่แว่นออฟตันแล้ว โอ้ยแท็บเล็ตเรานี่มันลางจริง
จะกินไม่ดีไหม
นี่เอ้ยมันตายง่ายเลยนะ แต่เรายังไม่รู้ความสามารถโบวางตัวละครใกล้ๆมันหน่อยดิ
ความสามารถของพวกมันคือและประโยชน์
และประโยชน์นะ
ทำอะไรไม่ได้เลยอะตรงๆน่าจะทำอะไรไม่ได้เลย
เอ้ยทำไมอ่ะมันมาทำไม Evil
Evil Wave โอเค เฮ้ย
เอ้ยมัน ไอ้โบ
อะไร
ข้างนอกเกมไม่ได้ 1,000 coin
Let's go.
เอาง่ายๆคือ Evil Wave นี้มันมีโอกาสเกิดน้อยนะ และน้องผมก็เกิดกับมันแล้วนะเท่าที่ผมรู้ ก็คือถ้าคุณเอาชนะด่านเนี้ย คุณจะได้เว้นแล้วคุณเล่นด่านคริสต์มาสชนะแล้วคุณออกไปนะ เขาจะให้เงินคุณ 1,000 บาท ถ้าคุณชนะ Evil Wave นะฮะ
เจออีกแล้ว มึงเลือกแต่ปัญหาคือเรื่องมันน้อยไง ก็น่าจะชนะ
คือแบบว่าคุณจะต้องผ่าน Evil Wave แล้วถ้าคุณเล่นเสร็จแล้วออกไปคุณจะได้เงินไป 1,000 บาทนั่นเองนะฮะ Evil Wave มันเกิดน้อยมากมากเลยนะฮะ งั้นก็บ๊ายบาย
ตัวนี้ อุ้มเพื่อนอีกได้มึงเย้